กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ BLEACH: Soul Reaper ไทยนั่นเองเนาะก็ก่อนจะไปเล่นเกมนะเอ้ยก่อนจะไปดูนะครับว่าทำไมตัว limited ต้องสี่ดาว แล้วก็มากเป็นห้าดาวเป็นหกดาวนะฮะแล้วตั๋วม่วงดองได้ไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นคำถามยอดฮิตก็เลยทำคลิปบอกสั้นๆนะฮะก่อนจะไม่ได้ไปดูกันนะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะฮะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ใครจะเติมแพ็คไหนก็แล้วแต่นะทักมาที่เพจได้เลยครับผมจะมีแอดมินบริการแล้วก็ไปดูได้ว่าร้านผมรับเติมเกมอะไรบ้างนะจะได้รู้ว่ามีทั้งหมดมีเกมอะไรบ้าง ดับเบิลยู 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 ดอท โอเวอร์ท็อปอัพ ดอท คอม นะฮะแล้วก็บีดกำลังทำโปรโมชั่นอยู่นะช้าหน่อยขออภัยด้วยนะครับก็พี่เขาบอกว่าเดี๋ยว กำลังทำโปรโมชั่นเสร็จแล้วจะบอกนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะฮะ มาดูคำถามยอดฮิตเลยนะครับผม ว่าทำไมนะฮะตัวละครนะฮะทำไมปู่นะฮะต้องทำเป็นสี่ดาวนะแล้วก็ปู่สามดาวใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่าใช้ได้เลยเพราะว่า มันมีเผาไหม้ตั้งแต่ turn แรกมาเลยครับติดเผาไหม้แน่นอนเลยนะแล้วก็ ยิงติดยิงตีแรงด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดู skill ปู่ด้วยเนาะ ได้คนได้กันเยอะแล้วนะ แต่ใบตรงนี้ครับที่ซื้อกันตรงนี้ เอาก่อนเลยว่าดองได้ไหมนะฮะ ผมบอกว่าดองได้นะฮะ แต่ว่าถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยเพราะว่าผมไปถามคนเล่น store นอกมาเหมือนกันที่เขาดองดองไว้อะที่เขาติดเศษไว้อะพอตู้มันไปใบม่วงก็ยังอยู่นะครับมันก็ไม่ได้ใช้ใบพิสดารอะไรมากกว่านี้นะผม อืมเพราะเราไม่ทันหรอกนะ ผมก็ไม่ทันเหมือนกัน ผมก็อาศัยเปิด ไปแล้วสิบใบจากเก้าร้อยเพชรเนี่ยผม ดูที่มันจะมาไหม อ่าถ้าบางคนดวงดีสิบใบก็มาแล้วนะฮะ ใช่ไหม อันนี้รอมายี่สิบใบแล้ว ก็รออุนคิโอล่าเลยแล้วกันจากตู้นี้ก็นู่นกับเดือนนะครับผมตู้ที่ห้านะ อ่าสำหรับดองได้ไหมนะฮะก็ตอบไปแล้วว่า ดองได้นะแต่ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็ไปฟังเขาบอกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนทำไมต้องทำตัวละครต่างๆเป็นสี่ดาวทุกครั้งเลยนะฮะ เพราะว่าตัวละครสี่ดาวสังเกตดูไหม
すまんな。私のスズメバチは
อย่างเช่นตัวเนี้ย
逃げと命じられた以上、
เหมือนจะไม่มีอะไรนะ
私は彼女と任務を果たす所存です。
อ่าแต่ว่าถ้าทำเป็นสี่ดาวแล้วนะผม skill ของมัน นะฮะดู skill ของมันนะ อันนี้เหมือนไม่มีอะไรอ่านไปทำความเสียหายธรรมดา อ่าสามร้อยสี่สิบแก่ศัตรูหนึ่งตัวแบบสุ่ม อ่าแต่พอมาปลด skill สี่ดาว เห็นไหม เมื่อเริ่มต่อสู้จะได้รับพลังวิญญาณสิบหน่วยและมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับพลังวิญญาณเพิ่มอีกสิบหน่วย เยอะนะเล่นเกรดไม่รู้เล่นเกรดใครบ้างตัวเองหรือว่าเพื่อนด้วยนะต้องไปลองลองดูนะอันนี้ ผมจะว่างๆจะลองไปดูเพราะ tier มันสูงตัวนี้ ก็ยังไม่เคยลองใช้ หลายๆตัวอย่างนี้นะครับ งินก็เช่นกันนะครับ ถ้าไม่ปลดเจาะเกาะนี่คือเบาเลยฮะ แต่ก็ใช้ได้ครับ แต่ถ้าสี่ก็จะปลดเจาะเกาะด้วยนะฮะ นะ เมื่อสังหารเป้าหมายได้จะทำให้เพิกเฉยต่อพลังป้องกันของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือว่าดีมากนะ ติดพิษรับความเสียหายเพิ่ม แล้วก็ ถ้ายิ่งปลดเป็น ห้า ดาวนะฮะ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อย่างเช่นซุยฟง
すまんな。
เหมือนกันนะ
私のスズメバチは
ทำไมเราต้องปลดสี่ดาวนะฮะ
逃げ決殺と言ったが、
ความสามารถมันจะเก่งขึ้นแล้วแบบดีขึ้นเยอะ
一撃にしか感じなかった。
แบบหลายเท่า ตัวนี้เหมือนกันนะเช่นนี้
自分の握る剣ですら怯えぬのに、
ตัวนี้นี่คือ
剣を握る資格は。
ถ้า awake ก็อยู่ข้างล่างเนาะ เพิ่มเติมยาวมาก แต่ว่าถ้ายังไม่ awake ก็เดินทางระหว่างโลกมนุษย์และฮุโก้ไล่คำสาปแก่ศัตรู ลดพลังโจมตีของเป้าหมายลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทั้งซับทั้งตีแถวหลังช่วยเรานะผมเนี่ยนี่ นี่จะฟื้นคืนทั้งหมด ได้รับพลังโจมตีคืน turn และนิดหน่อยจะฟื้นคืนพลังทั้งหมดสาม turn โอ้โหนี่ดีมากเนี่ยผม ได้มาผมมาใช้ตีแถวหลังนะครับ นี่มันก็เหมือนกันเช่นกันเลยครับ
悪いが、今ちょっとイチゴは留守。
ถ้าปลดสี่ดาวก็กำหนดวิถีกำบัง ของคุ้มกันเมื่อถูกโจมตีสามารถเปล่งแสงออกมาก็คือมีโล่นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นตู้ตัว limited นะฮะ ตัวธรรมดาตัวอะไรก็แล้วแต่ต้องปลดนะฮะสี่ดาวอย่างเช่น
黒崎一護じゅうごさい、現在
อิจิโกะ ปลดแล้วเก่งเลยเดี๋ยวรอมันแจวที่สามนะฮะมันจะมีดาบบังไคนะ
猪狩業大工。
นี่ปลดแล้วเก่งเลยนะฮะ ความเสียหายเพิ่มเติมแก่พวก Hollow นะ ผมจำไม่ได้แล้วพวก Hollow เอสปาด้าคือพวกไหนนะ Hollow น่าจะเป็นพวกชุดขาว เอสปาด้าน่าจะเป็นพวก <laughs> จำไม่ได้เล่นเกมนานแล้ว ก่อนบีเพโซจำได้หมดนะนี่โอ้โหนานมากนะต้องศึกษาใหม่ ต้องถามเรื่อยๆแล้วก็ เดี๋ยวนะ
すまんな。
ไอ้สมุดภาพมันอยู่ไหนวะ
私のスズメバチは逃げ決殺と言ったが、
อ่า ปู่ทำไมถึงอ่าสามดาวทำไมมันมันยังเก่งได้เนาะ
一撃にしか。
เดี๋ยวนะ จำไม่ได้ดูตรงไหนวะ เพราะว่า
総隊長を前に出させ
ปู่มันเนี่ยแค่สามดาวก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเมื่อเริ่มการต่อสู้ลดอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตจากการฮิวศัตรูได้รับเนี่ยเล่นใน
情けない隊員たちじゃの。
arena ได้นะถ้าเป็นสามกับสี่นะ ยิงเก่งแต่ skill จริงๆคือสร้างความเสียหายธรรมดานี่แหละอันนี้ อ่าแต่ถ้าปลดปล่อยก็จะไม่สนใจพลังป้องกันด้วยนะอันนี้ดีมาก สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบ ความแรงโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเป้าหมายที่ติดสถานะเผาไหม้จะอยู่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสุดยอดแล้วครับผมแต่ถ้าเอาเวก็ยิ่งสุดยอดไปใหญ่เลยนะประมาณนั้น อันนี้ก็ เมื่อเริ่มการต่อสู้นี่มันดีตรงนี้ครับ ศัตรูหมด จะติดสถานะเผาไหม้ไม่ได้รับความ ได้รับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ไม่สามารถลบล้างได้นี่ก็คือสุดๆไปเลยนะฮะ ถ้า skill สี่ดาวก็ตรงนี้แหละ หรือเปล่านะ <laughs> ก็แค่สามดาวก็เก่งแล้วนะแต่ถ้าสี่ดาวได้ก็ยิ่งแบบโอ้โหบันเทิง ไปใหญ่เลยนะก็ ไม่ควรพลาดนะแต่ว่า <laughs> ผมก็จะพลาดแล้วนะนี่เสียไปพันแปดร้อยเพชรยังไม่ได้ ยี่สิบใบยังไม่ได้สักตัวเลยนะ ก็ถ้าจะซื้อใบเก็บไว้ก็ผมก็แนะนำให้เหลือเพชรเผื่อไว้ด้วยนะเพราะว่าจะต้องซื้อพลังงาน จะต้องทำนู่นทำนี่ ทำ quest ซื้อของในเอ่อในนี้ด้วยเนาะ นี่ฮะกิจกรรมแบบนี้อย่างเนี้ยผมต้องซื้อ พลังงานสองครั้ง ซื้อของในร้านโอ้โหเนี่ยแพงมากเลยสิบครั้งเลยอะ
裏原商店です。
ผมก็ซื้อพยายามซื้อของที่จำเป็นนะที่ต้องใช้
毎度ありがとうございます。裏原商店です。
แพงแพงนะสิบ สิบครั้งอะไรเงี้ยเนาะ
毎度ありがとうございます。裏原商店です。
<laughs> น้ำตาจะไหล ก็ ดูดูเอาแล้วกันอันไหนคุ้มค่านะก็มาบอกเพียงเท่านี้นะสรุปแล้วก็
毎度ありがとうございます。裏原商店です。
ซื้อใบเก็บไว้ได้ไหมได้นะแต่ก็สะสมไว้นะอย่าไปซื้อหมดทั้งหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวเพชรมันจะไม่พอนะ แล้วก็ต้องทำตรงนี้อีกเนาะหลายๆอย่างนะ
毎度ありがとうございます。毎度ありがとうございます。
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครก็มาดูข่าวสารสำหรับทำไมตัว
裏原商店です。
limited ตัวอื่นๆทำไมต้องสี่ดาวขึ้นไปนะทำไมต้องทำดาวพี่อะไรเงี้ยเอาตัวครบๆก่อนไม่ดีกว่าเลยอะไรเงี้ยต้องทำดาวนะฮะอย่างน้อยทำดาวสี่สี่ดาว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 ให้หมดทุกตัวก็ได้นะครับแล้วค่อยเน้นตัวใดตัวนึงขึ้นดาวไปเลยยาวๆนะแล้วก็เอา อเนกประสงค์ อ่า เศษอเนกประสงค์จัดไปนะครับผมเนาะ ก็จะได้ไม่เปลืองกันแล้วก็ขอให้เล่นเกมสนุกนะเติมสักนิดหน่อยก็ก็ดีครับผม
毎度ありがとうございます。
เติมสักนิดหน่อยจะได้มี
裏原商店です。
เอ่อมันๆหน่อยนะ
毎度ありがとうございます。
ไหนๆก็จะเล่นกันยาวๆก็ต้องมันๆหน่อยนะ
裏原商店です。
นะ
毎度ありがとうございます。
ประมาณวี สาม ก็ไม่เกินสามร้อยนะเดี๋ยวรอร้านผมก่อนนะฮะโปรโมชั่นกำลัง
裏原商店です。
ทำอยู่นะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม